ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
อาสาวะไขยสิ้นไป
อาสวักขัยสิ้นไป
แห่งเครื่องดอง
และเครื่องดอง
กิเลสสันดาน
กิเลสสันดาน
กัปปิยทาน
กัปปิยทาน
ทั้งหลายเหล่านี้
ทั้งหลายเหล่านี้
ทานังเม
ทานังเม
ปาริสุทธัง
ปาริสุทธัง
นิพพานัง
นิพพานัง
ปรมังสุขัง
ปรมังสุขัง
อนาคเตกาเล
อนาคเตกาเล
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ภิกขุสังฆัสสะ
ภิกขุสังฆัสสะ
โอโณชยามะ
โอโณชยามะ
สาธุโน ภันเต
สาธุโน ภันเต
ภิกขุสังโฆ
ภิกขุสังโฆ
อิมานิ
อิมานิ
มัตตกะภัตตานิ
มัตตกะภัตตานิ
สัปปะริวารานิ
สัปปะริวารานิ
ปะฏิคคัณหาตุ
ปะฏิคคัณหาตุ
อัมหากัญเจวะ
อัมหากัญเจวะ
มาตาปิตุ
มาตาปิตุ
อาทีนัญจะ
อาทีนัญจะ
ญาตกานัง
ญาตกานัง
การตกานัง
การตกานัง
ทีฆะรัตตัง
ทีฆะรัตตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าแต่ท่านพระสงฆ์ผู้เจริญ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ซึ่งมัตตกภัต
ซึ่งมัตตกภัต
ปราสาทผึ้ง
ปราสาทผึ้ง
ปัจจตุปัจจัย
จตุปัจจัย
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
พร้อมทั้งของบริวารทั้งหลายเหล่านี้
แด่ท่านพระสงฆ์
แด่ท่านพระสงฆ์
ขอพระสงฆ์จงรับ
ขอพระสงฆ์จงรับ
มัตตกภัต
มัตตกภัต
ปราสาทผึ้ง
ปราสาทผึ้ง
จตุปัจจัย
จตุปัจจัย
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี้
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ของพวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ครั้นรับแล้ว
รับแล้ว
จงได้พิจารณา
จงได้พิจารณา
ให้เกิดประโยชน์
ให้เกิดประโยชน์
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
แก่ญาติของข้าพเจ้าทั้งหลาย
มีบิดามารดา
มีบิดามารดา
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ครูบาอาจารย์
ครูบาอาจารย์
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสรรพสัตว์ทั้งหลาย
เทพบุตรเทพธิดา
เทพบุตรเทพธิดา
พระอินทร์พระพรหม
พระอินทร์พระพรหม
พระยมพิบาล
พระยมพิบา
ท้าวจัตุโลกบาลทั้งสี่
ท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่
แม่นางธรณี
แม่นางธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ตลอดถึงสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย
ที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้
ที่อยู่ในบริเวณวัดแห่งนี้
อะหนึ่งข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ขออุทิศส่วนกุศลนี้
ไปให้กับ
ไปให้กับ
คุณพ่อคำศรีเนตรกันหา และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ถ้ารับรู้รับทราบแล้ว
ถ้ารับรู้รับทราบแล้ว
จงได้มาอนุโมทนา
จงได้มาอนุโมทนา
รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี้ แต่ถ้ายังไม่รับทราบ
แต่ถ้ายังไม่รับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอฝากข่าวบุญข่าวกุศลนี้
ขอฝากบุญฝาก
ไปกับเหล่าเทพเทวา
ไปกับเหล่าเทพเทวา
รุกขเทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ได้นำข่าวสาร
ได้นำข่าวสาร
อันเป็นมงคลนี้
อันเป็นมงคลนี้
ไปบอกกล่าว
ไปบอกกล่าว
กับเขาเหล่านั้น
กับเขาเหล่านั้น
ให้ได้รับรู้รับทราบ
ให้ได้รับรู้รับทราบ
แล้วมาอนุโมทนา
แล้วมาอนุโมทนา
รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี
รับ้ซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ถ้าตกทุกข์
ถ้า
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และขออานิสงส์ผลบุญส่วนนี้
และขออานิสงส์
จงได้สะท้อนย้อนกลับ
จงได้สะท้อนย้อนกลับ
มาปกปักรักษา
มาปกปักรักษา
คุ้มครองป้องภัย
คุ้มครองป้องภัย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้า
กับ
ไปให้กับ
คุณพ่อคำศรีเนตรกันหา และญาติพี่น้องทั้งหลาย
และญาติพี่น้องทั้งหลาย
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ที่ได้ล่วงลับไปแล้ว
ถ้ารับรู้รับทราบแล้ว
ถ้ารับรู้รับทราบแล้ว
จงได้มาอนุโมทนา
จงได้มาอนุโมทนา
รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี้ แต่ถ้ายังไม่รับทราบ
แต่ถ้ายังไม่รับทราบ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอฝากข่าวบุญข่าวกุศลนี
ขอ้ฝากบุญฝาก
ไปกับเหล่าเทพเทวา
ไปกับเหล่าเทพเทวา
รุกขเทวดาอารักษ์
เทวดาอารักษ์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ผู้มีหูทิพตาทิพย์
ได้นำข่าวสาร
ได้นำข่าวสาร
อันเป็นมงคลนี้
อันเป็นมงคลนี้
ไปบอกกล่าว
ไปบอกกล่าว
กับเขาเหล่านั้น
กับเขาเหล่านั้น
ให้ได้รับรู้รับทราบ
ให้ได้รับรู้รับทราบ
แล้วมาอนุโมทนา
แล้วมาอ นุโมทนา
รับซึ่งส่วนบุญส่วนกุศลนี
รับ้สิ้นส่วนบุญส่วนกุศลนี้
ครั้นรับแล้ว
ครั้นรับแล้ว
ถ้าตกทุกข์
ถ้า
ขอให้พ้นจากทุกข์
ขอให้พ้นจากทุกข์
ถ้าถึงสุขแล้ว
ถ้าถึงสุขแล้ว
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
ก็ขอให้สุขยิ่งยิ่งขึ้นไป
และขออานิสงส์ผลบุญส่วนนี้
และขออานิสงส์
จงได้สะท้อนย้อนกลับ
จงได้สะท้อนย้อนกลับ
มาปกปักรักษา
มาปกปักรักษา
คุ้มครองป้องภัย
คุ้มครองป้องภัย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
พวกข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้มีสุขภาพแข็งแรง
ได้มีสุขภาพแข็งแรง
มีความสุขความเจริญ
มีความสุขความเจริญ
ขอได้พบดวงแก้ว
ขอให้พบดวงแก้ว
ได้แคล้วบ่วงมาร
ขอให้แคล้วบ่วงมาร
ได้พบพระศรีอาน
ได้พบพระศรีอาน
และเข้าถึงพระนิพพาน
และเข้าถึงพระนิพพาน
ในอนาคตการข้างหน้าโน้นเท
ในอินาคตการข้างหน้าโน้นเถิด
น สา ธ
สุาธุ
เอา
สาธุ
เดี๋ยว เอายกบาตรเอาเจ้าก็ยกบาตรไป พี่ชายยกบาตรประเคนของนะครับยกให้พ้นจากพื้นเพิ่นรับแล้วก็จังว่างเอา นะครับเอาเลื่อนมาเอาว่างว่างว่าง มันหนักเอาก็บ่ต้องยกสูงเอาอันนี้เลื่อนเข้ามาแตะเลยจ้ะเอา มันเงากับแตะ พลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมา นุภาเวนัสสะทาสุทิภวตุเตภวตุสัพพมังคลังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆา นุ ภาเวนัสสะทาสุทิภวันตุเต คาสิเมกาสิเมยติมิตาสขะ เปตานังทักเกนังทัจจปุเปกตะมัง กัณหิรุณังวาโสโกยาวัญญาปาริเทวนานัตัมเปตานังมัตตายาเอ ทัตติยาตโยยังจักโกทักเกนาทินาสังคัมมิสุปฏิติตาติกา หิตายสัทธานะโสปะกปะติโสยติธัมโมจักขยังนิทัสสิโตเปตานะปุกตาอุราราภรัญจะภิกขุนามานุปะอินังตุมเหหิปุญญังปัสสุอนัปปกันเตปฏิสังขายโยนิโสปิปะกัปปติเสวามิ เนวะภวายนะมะคายนะมันดานะย na vibhūsanāya, yāvadeva imassa kāyassa ṭhitiyā yāpanāya vihiṃsuparatiyā brahmacariyānuggahāya, iti
สาธุ สาธุ ข้าน้อยขอฝากพระแม่น้ำคงคา ไว้กับพระแม่เจ้าธรณี จงเป็นสักขีด้วย บุญนี้ลูกขออุทิศให้แก่พ่อแม่และญาติ อาจารย์ผู้มีคุณ ทั้งเจ้ากรรมนายเวร และสรรพสัตว์ทั้งหลาย จงได้อนุโมทนากุศลตามเจตจำนง ลงต่อสวรรค์ คือเมืองแก้วพระนิพพาน จากการเบื้องหน้าโน้นเทอญ สาธุ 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 อนุโมทามิ เอาไว้พระบัดนี้ เอาไปเยี่ยมบ่เฮ้ย เอาไปเรียกกัน
Kāyena vācāya va cetasā vā, buddhe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, buddho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va buddhe. Kāyena vācāya va cetasā vā, dhamme kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, dhammo paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va dhamme. Kāyena vācāya va cetasā vā, saṅghe kukammaṃ pakataṃ mayā yaṃ, saṅgho paṭiggaṇhatu accayantaṃ, kālantare saṃvarituṃ va saṅghe. Handa dāni
mayaṃ bhante
āvussāma bahuñca mayaṃ bahukaraṇīyā.
Yassa dāni tumhe kālamaññatha.
Sādhu bhante.
Arahaṃ sammāsambuddho
bhagavā, buddhaṃ bhagavantaṃ abhivādemi. Svākkhāto bhagavatā dhammo, dhammaṃ namassāmi. Supaṭipanno bhagavato sāvakasaṅgho, saṅghaṃ namāmi.